ไปดูในส่วนของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะจังหวัดนราธิวาสได้เร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดบริเวณแฟลตตำรวจพร้อมมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนางสิริวิมลพงษ์อักษรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ติดตามเหตุคาร์บอมแฟลตตำรวจอำเภอเมืองนราธิวาสเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่กำลังจัดเก็บสิ่งของทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่และสอบถามความคืบหน้าในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจเอกเจฟฟรีย์สไลมานกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าความเสียหายด้านชีวิตและทรัพย์สินทางศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาจังหวัดนราธิวาสได้สรุปตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อดำเนินการมอบเงินช่วยเหลือให้กับทายาทผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจำนวน ห้าแสน บาท
ส่วนการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สี่สิบห้า คนบาดเจ็บสาหัสนะครับช่วยเหลือ ห้าหมื่น บาทต่อคน และผู้ได้รับบาดผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ และจะมีระดับวงของวงเงินเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาท ขณะที่ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นรถยนต์ของตำรวจที่จอดใกล้กับจุดที่จุดระเบิดนะครับได้ขอรับความช่วยเหลือแล้ว สิบเจ็ด รายครับส่วนการดูแลความปลอดภัยพื้นที่ต้องเพิ่มความเข้มงวด มีการพูดคุยกับทางเทศบาลชุมชนในพื้นที่ ประชาชนก็มีส่วนสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นตาสับปะรดคอยดูแลสอดส่อง เชื่อว่ากระทบต่อความเชื่อมั่นนะครับ แต่สามารถกู้คืนกลับมาได้ อีกทั้งทำความเข้าใจกับประชาชนในมาตรการต่างๆด้วยครับ
คิดว่าในความเข้มตรงนี้เนี่ย ระหว่างคนจ้องจะก่อเหตุกับคนระวังเนี่ยมันก็จะมีช่องอย่างนี้นะครับนะครับและที่สำคัญผมคิดว่า ในส่วนตรงนี้เองก็คุยกับทางเทศบาล นะครับคุยกับชุมชนคุยกับทางผู้นำในพื้นที่เนี่ยนะครับ พี่น้องก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องได้ทำหน้าที่ช่วยทางราชการในเรื่องของการเป็นตาสับปะรด นะครับให้คอยช่วยดูแลผมคิดว่าในเรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยกระทบแต่เราสามารถที่จะกู้กลับคืนมาได้นะครับเพราะมาตรการที่เข้มข้นที่เราเราปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ย นะครับแต่อย่างกรณีนี้ พวกเราก็เห็นนะครับว่า เขาขับมาเนี่ย แต่งตัวมันก็เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งก็ไม่มีใครเอะเอะใจนะแต่ถ้าเกิดว่ามาในลักษณะที่มัน มีพิรุธ นะครับมีมาในลักษณะที่ว่าเอ๊ะมันน่าจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับคงจะไม่เกิดเหตุอย่างนี้